สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ประจำ channel หนูเล็กรถสวยนะคะคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด ค่ะนะคะ วันนี้มีตัวรถมาแนะนำให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ subscribe กันนิดนึงนะคะ จะได้เป็นกำลังใจ วันนี้มีรถเข้าใหม่นำเสนอค่ะ เป็นรถที่บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยม และยอดขายติดอันดับหนึ่งของ Toyota ในช่วงปีที่ผ่านมานี้เลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris เอ ที คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยจึ้งราคาดีแน่นอนนะคะ ราคาเสนอขายตอนนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้สีขาวนะคะ สีขาวเป็นสีที่ยอดนิยมมากๆเลยนะ หลายๆคนตามหาสีนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ค่างวดเนาะจะอยู่ที่ เก้าพัน นะคะสำหรับการจัดเต็มฟรีดาวน์ เก้าพัน อันนี้คือ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ หรือ หก ปีนั่นเองค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าอาชีพลูกค้าจะเป็นแบบไหนขอให้มีแหล่งที่มาของอาชีพเท่านั้นพอนะคะ ในส่วนของตัวรถเดี๋ยวหนูเล็กนำเสนอก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นรถที่เข้าใหม่รอการปรับสภาพอยู่นะคะ ก็จะเห็นรถสภาพดิบๆเปื่อยๆแบบนี้เลย ให้ดูกันในส่วนของด้านหน้าก่อนนะคะสำหรับด้านหน้าเขาตัวโคมไฟค่ะ ได้เป็นชุดไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้พร้อมเรียบร้อย ชุดโคมไฟสวยใสไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแตกร้าวค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้สองจุดแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ ด้านหน้ามีมาให้ด้วย โลโก้ข้างหน้าเป็นโครเมียมค่ะ สวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตค่ะที่ติดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตติดมาให้รอบคันแบบนี้เลย ด้านข้างค่ะซุ้มล้อนะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะ คันนี้ติดสติกเกอร์มาให้แล้วด้วยนะคะ แนวสปอร์ตมากๆเลย ล้อแม็กได้เป็นสี two-tone มาแบบนี้ค่ะ ตัวล้อแม็กไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนเลย สภาพสวยใหม่มากๆนะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ช่วงล่างไม่มีสนิมค่ะ ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลย ไม่มีสนิมสภาพสวยกริบมากๆค่ะ ถัดมานะคะ กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มีกล้องด้านหน้าและด้านข้างซ้ายขวาของตัวกระจกกัน มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ที่ติดตั้งมาให้แล้วด้วยค่ะ กุญแจได้เป็น keyless มือเปิดก็เป็น keyless นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้สวยงามมากๆเลย ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูค่ะ เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin พร้อมกระจกไล่ฝ้าติดตั้งมาให้พร้อมเลย ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ด้านนี้ กระจก part เดิมโรงงานนะคะ จากโตโยต้าเขา สปอยเลอร์ด้านหลังให้มาเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี ค่ะ สวยมากนะคะ กล้องถอยติดตั้งให้จากโรงงานเช่นกันค่ะลูกค้าค่ะโคมไฟด้านหลังไม่มีรอยแตกร้าว เซ็นเซอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้ สี่ จุดด้วยกันพร้อมกับตัว อ่าสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังที่ติดตั้งมาให้แล้วด้วยนี่ ไล่ให้ดูแบบนี้เลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวพาไปชมด้านในกัน มา สำหรับภายในนะคะคันนี้บอกเลยว่าเราเพิ่งจะล้างแต่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ก็สภาพสวยใหม่ขนาดนี้แล้วนะ รถปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่มากๆค่ะ ถูกจากป้ายแดงไปแสนกว่าบาทเลยนะ แล้วได้ตัวพรีเมียม ตัวรองท็อปนั่นเอง ในส่วนของตัวฝาประตูนะคะ เขาให้สีดำแล้วตกแต่งเป็น soft นะคะ soft touch แบบนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ กระจกนะคะ ปรับออโต้นะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้ปรับกระจกหูช้างด้านนี้ได้เลย เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ หรือว่าหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ เดิมเนียนๆแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นเสาบีหัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะ นะ สีเดิมเนียนบางมากๆค่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะคะ เม็ดอาร์คลึกมากๆค่ะ คมชัดแบบนี้เลย ตัว เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งแถบออกสีน้ำตาล และตรงกลางเนี่ยเป็นผสมนะคะ ผสมกับตัวผ้า เพราะฉะนั้นเวลานั่งจะรู้สึกนุ่มและสบายมากๆเลย ปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีชำรุดค่ะ ด้านในนะคะ เข้ามาที่ด้านในก่อนเลย อ่า ตรงนี้เขามีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ built-in ติดมาให้ตรงนี้ด้วยนะ หรือถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บแบบนี้ได้ แล้วก็ตกแต่งเป็น soft นะคะ soft touch นุ่มๆ ตรงนี้จะมี A off ค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ตัวไฟตัดหมอกเนาะ แล้วก็กันลื่นไถลนะคะ มีเตือน ด้านหลังด้วยนะ นี่ ตัวระบบค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะคะ ถึงแม้จะเป็นตัวพรีเมียมตัวรองแต่ให้ออปชั่นมาไม่แพ้ตัวท็อปเลยนะ ถ้าตัวท็อปเนี่ยมันจะได้เป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ มาเดี๋ยวขอสตาร์ทรถให้ชมกันนะ หน้าจอเรือนไมล์ของเขาค่ะ ได้เป็นดิจิตอลแล้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน โอ้ เจ็ดพันเก้าร้อย กิโลพอดีเลยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction เดี๋ยวขอเบาเสียงวิทยุนิดหนึ่ง โอ้โห เสียงเบสตึบมากนะคะ เพลงนี้ฟังเพราะนะคะ เพลงดังฟังเพราะแอร์เย็นเจี๊ยบ พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มีโหมดขับขี่ให้เลือกกันเนาะ มีในเรื่องของเตือนก่อนชนนะคันนี้มีดึงพวงมาลัยกลับนะคะ แล้วก็มีโหมดตัวเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สั่งการด้วยเสียงนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลย สวยงามมากๆเลย มาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เก้า นิ้ว แล้วมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลัง เดี๋ยวเล็กลองใส่ นี่ เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่ กล้องถอยนะคะ อันนี้ใส่เกียร์ R เนาะ ก็จะเห็นนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ อ่า กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลังของเขานั่นเอง บอกเลยว่าระบบจัดมาให้แบบเต็มๆค่ะ กล้องบันทึกมีมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็บริเวณคอนโซลเขาก็จะเป็นสีดำตัดกันกับสี น้ำตาลนะคะ เป็นตัว soft touch นะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว นี่ตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ดักจับฝุ่นให้ด้วย แอร์ได้ออโต้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ ให้สองที่เสียบ ยู เอส บี ให้ตรงนี้เลย ที่วางของเขามี Ambient Light ซ่อนมาให้ด้วย ตัวเกียร์หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกค่ะ เกียร์ออโต้แบบถุง แล้วก็มีเบรกโฮเบรกไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็ตัวเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ของเขานั่นเอง กุญแจเขาให้มาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจ keyless สวยงามน่าใช้มากนะเบาะด้านข้างก็สะอาดสะอ้านมากค่ะนี่ไม่มีรอยสกปรกเลย สภาพคือพร้อมใช้สุดๆนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมเบาะด้านหลังกัน อ่ะสำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะคะ ก็ตัวเบาะสภาพสวยใหม่นะ แล้วก็มีหัวหมอนให้สามตำแหน่งด้วย ตัวเบาะสภาพไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดเลยค่ะ แล้วก็ตัวแอร์โอ้โห นี่รถอีโคคาร์นะคะ มีแอร์แยกมาให้ด้านหลังสองตำแหน่ง ที่ชาร์จแบตมาให้อีกสองตำแหน่งนะคะ มาพร้อมกับของอาถุงใส่เอกสารกระเป๋าใส่เอกสารด้านหลังอีกสองตำแหน่งด้วย บอกเลยว่าออปชั่นครบครันจริงๆนะคะสำหรับเจ้า Toyota Ative ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนะถึงเป็นรถที่ยอดขายนะคะ เป็นยอดนิยมและเป็นอันดับหนึ่งของ Toyota ณ ปัจจุบันเลย มาเดี๋ยวหนูเล็กให้ดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับช่องใส่สัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เก็บจุของได้เยอะพอสมควรเลย ตัวนี้เขาจะไม่มียางอะไหล่แต่จะมีเป็นอุปกรณ์นะคะ น้ำยาเติมลมยางมาให้ค่ะ ด้านหลังไม่มีสนิมนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมนี่สะอาดเอี่ยมมากๆนะคะ โครงสร้างด้านหลังไม่มีรอยผิดเบี้ยว ไม่มีผิดรูปนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนค่ะ ตรวจสอบเจอนะคะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเลยเต็มจำนวนพี่ๆขานี่ไล่ให้ดูฝาท้ายนะคะ ปกติเขาไม่มี ตัวซับความร้อนตรงนี้ให้ด้วยนะ นี่รุ่นนี้ก็มีมาให้ เรียกได้ว่าไม่หวงวัสดุเลยชุดโคมไฟเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิมๆสวยๆมาแบบนี้ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ พี่ๆค่ะ นี่สวยๆงามๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของฝากระโปรงกัน มาถึงสำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับตัวเครื่องได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เครื่องสี่สูบ วี วี ที ไอ อี นะคะ เป็นตัวเครื่องใหม่นะคะ ตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดสภาพเครื่องก็คือกริบๆแบบนี้เลย คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ชัดเจนค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยแรงม้าได้สูงสุดที่ เก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ เติมเชื้อเพลิงคือเป็นเบนซินล้วนนะคะ ซึ่งรองรับได้สูงสุดเนี่ยได้ อี สองศูนย์ นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ ได้หมดเลย สภาพห้องเครื่องใหม่กิ๊บแบบนี้แบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวหนูเล็กเช็คให้นะ ถ้าถึงรอบเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ต้องถึงหรอก เดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยนะคะ ถ้ามาจากคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กเนาะ เบ้าโช้คไม่มีสนิมค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวปีผลิตนะ ด้านนี้เลยนะคะอ่ะให้ดูนะคะนี่โลโก้โตโยต้าอยู่ชัดเจนค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะโคมไฟไม่มีรอยแตกหักค่ะหน้าไม่มีรอยยุบรอยดึง สภาพสวยกริบจริงๆนะคะ สะอาดเอี่ยมมากๆเลยคันนี้เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงนะคะ ด้านซ้ายขาโคมไฟไม่มีแตกหักเช่นกันค่ะโตโยต้าตาอยู่ตรงนี้ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตคมชัดแบบนี้เลย พร้อมกับตาโตโยต้าอยู่ด้านนี้นะคะ นี่สวยงามนะคะ ลูกค้าขาคุ้มค่าจริงๆนะสำหรับเจ้า Toyota a t i v คันนี้ได้เป็นเจ้าของรับประกันเลยว่า ถูกใจแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพใหม่นะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพใหม่ใช้งานได้อีกยาวเลยพี่ๆขาตัวนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง Toyota Yaris Ative New นะคะ หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ เจ็ดพันเก้าร้อย โลนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จริงๆ ถ้าลูกค้าเลือกผ่อน แปดสิบสี่ งวดจะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ รายได้ขอแค่ หมื่นหกพัน นะคะ เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลย ถ้าพี่ๆ ท่านไหนที่สนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของชอบออกแนวสปอร์ตแบบนี้ ชอบรถที่มีระบบความปลอดภัยจัดเต็มแบบนี้ แนะนำเลยค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ หรือจะโทรเข้ามาสายตรงถึงหนูเล็กได้เลยค่ะ รับประกันตัวรถนะคะ คันนี้นะวันที่หนูเล็กลงยังไม่ติดจอง แต่ถ้าช้ารับรองไม่ทันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ก่อนจบคลิปขออีกครั้งกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กันให้ด้วยคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ